สวัสดีครับชาวเรสเกมทุกท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วไม่ใช่ในเกม Overwatch สองครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีแต้ม point ที่จะซื้อวุธทองได้ ซึ่ง ไม่ได้เลยว่ะ Lifeweaver มาอย่างนี้มันต้องจัดแล้วครับวุธทอง ก็ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม นี่เลยอาวุธทองที่เราจะต้องจัดนะครับ golden นี่ผมมีอยู่ หกพัน อุ้ยเกินแต้มนี่หว่าต้องซื้อละนะครับ unlock มาเลย unlock อาวุธทองอืมอาวุธทอง กดใส่โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ ไม่ได้จริงๆว่ะ ได้อาวุธทองมันมันต้องไปโชว์ว่ะ ไปเข้าเกมดีกว่ามาครับผมลุยกันครับกับ พี่บัวของเราในกับอาวุธทองแบบหล่อเท่ ว้าโหมันทองแบบทองแบบทองทั้งมือเลยนะ เท่จัดเลยว่ะ ไปลุยอาวุธทองอย่างสวย ว้าว ยิงอ่ะ โอ้เพิ่งสังเกตนะครับว่าตอนยิงแล้วมันจะแบบ ไอ้ตรงนี้มันจะค่อยๆพับพับเก็บด้วยนะแบบพับเข้าไปเรื่อยๆพอหมดปุ๊บก็คือชาร์จใหม่ ว้าวน่าสนใจ นะครับผม
A perfect world is a perfect prison.
เออ ไงสหาย
A pleasure.
A pleasure
สวัสดี
สวัสดี บายฮะสวัสดี ต้องเปลี่ยนอาวุธนะสลับกันบ่อยๆ <laughs> จริงๆถ้าเกิดแบบใครที่เลเวอร์ลองผมอยากถามว่าทุกคนเล่นกันเนี่ยกดลูกกลิ้งเมาส์หรือว่าคลิกซ้ายเออหรือว่ากดเลขหนึ่งเลขสองเอออยากอยากรู้อยากรู้ ฮิวไปฮะฮิวไปครับ ฮิวไปครับมีจังว่ะ ฮิวอยู่เพื่อนนั่นแหละฮิวเปอร์ริปเปอร์มาแล้ว โอเค ยิงมาถอยไปก่อน มันฮิว
It's slow.
ดึงได้ ปะอ๋อดึงได้
You're better off with me.
โอเค โอ้ จะตายน่ะสวย ฮิวครับ
Do it.
ยิงไปดิครับน่ะยิงไปดิครับน่ะ
An enemy.
สวยอยู่สวยอยู่ ไม่โดนเหรออ่าได้อยู่ โอเค ป๊าบขึ้นมาหู high ground จัดๆตรงนี้ เป็นยิ่งกว่า high ground โอเคพังก่อน Reaper เราไป โยนไปก่อนฮะโยนไปก่อน ดึงกลับมา
Safety in numbers. Some healing.
สวยครับ ฮิวไปฮิวไป อันนาข้างบนเหรอ ยิงต่อไปก่อนนั่นแหละเมดเรามาแล้วเมดเรามาแล้ว จริงๆถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เก็บ ultimate ค่อนข้างไวนะเยอะอ้าวแล้ว เหมยยิงมาโดนครับผม ผมกำลังไปกับเพื่อน มาเช็คอิน damage แล้วคือ เอ็กโคนี่คือไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยว่าจะให้ไอ้นี่ฮิวอะ
A little care always helps.
แต่เพื่อนฮิวไม่ได้โอเค ไม่ต้องคิดจะให้ไอ้นี่ฮิวเลยนะ ให้บิกิตฮิวเลยเพราะว่าฮิวไม่ถึงแน่นอน วอลลีไปแล้ววะ ดึงกลับมาก่อน โอ้โห ฮิวไม่ได้เพื่อน โอเคได้อยู่
An enemy here!
เพื่อนจะโหลดหรอวะ เมทเรามานะ
Windborne.
ได้อยู่นะ เอา อัน ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เอไฟเลตวิวไปแล้ว ปกป้องชีวิตปะล่ะ ไฟมอนเรกด้วยฮะ Ready to me มาแล้วและมันจะมา ต้มจุ่มผู้จีเฉามา แล้วเพื่อนเราไปนู่นฮิวไม่ได้ ฮิวก่อน ไปนะแล้วฮิวอีกทีหนึ่ง โอเค โอเค จะตายเพื่อนสวยมาก จะตายแล้วเพื่อนนั่นแหละสวย ฮิว
Care always helps.
ฮิวก่อน
Up and at 'em.
โอเค อู้เดือดอยู่นะ เป็นตัวที่เล่นเดือดมากฮะจริง มาดิครับมาเดมาเด ริปเปอร์เราก็แฝงจัดเหมือนกันนั่นน่ะ ฮึบฮิวไป ฝากดันด้วยเด้อ ฮิวไปก่อน นั่นแหละ
Some healing?
ฮิวไปฮิวไป ดึงกลับมาก่อน
You're better off with me.
เมื่อกี้ไม่รอดแล้วล่ะถ้ายังอยู่อ่ะโอเค โอเค โอเค โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด
An enemy here!
ได้ปะ
Something for the sting.
มันก็ยิงแม่นยังเลยครับผม หิวอยู่หิวไฟเดดวิวไปแล้ว กดค้างไปครับพี่บัวพี่บัว เอาแล้วจะฮิว ชาร์จอยู่เมื่อกี้จริงๆไม่ควรชาร์จฮะ ฮะ เอางี้เลยเหรอ เอา what ได้อยู่ เรลี่ไปแล้ว แล้วผมโยนไปไหนไม่ได้อยู่ได้อยู่
I couldn't have done better.
ฮิวฮิวสู้สู้สู้
Life protects life.
เออ ultimate ฮิวเพื่อน เออ ฮิวเพื่อนมา ริปเปอร์มา เอาเลยเพื่อนเต็มที่สู้มัน โอเค ultimate เราฮิวอยู่ ultimate ฮิวอยู่มาดิครับ
Be sure to comfort each other, will you?
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันสองตัว สวยเรียบร้อย ต้มจุ่มอีกแล้วต้มจุ่มเหมือนกันมีใครโดนเปล่า มีกิจโดนแล้วดึงกลับมาก่อนดิฮะ
Safety in numbers.
สวยครับเรียบร้อยวู้ฮู้ โคตรมันฮิวไปสี่พันเก้าแล้วก็ฮิวไม่น้อยนะ เออนะครับใช้ได้ใช้ได้นะ ดูเดือดอยู่ไงใส่วุฒทองแล้วพลังมันมาเหรอ โอเค <laughs> ไปลุยกันต่อครับ มาครับผมลุยกันต่อครับกับพี่บัวของเรานะครับมา โจะจะโจะจะผมว่ากดหนึ่งกดสองมันก็ดีนะแต่ว่าบางจังหวะมันไม่ทันจริงๆไง
The Windborne.
อืม ไป เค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  ยิงไปก่อน โอ้
A touch of regret.
สวยมาก ฮิวก่อน เฮดี้ขึ้นไปข้างบน อ้าวไม่ขึ้นเลยเหรอ
Lots more options from above.
สวยมาก ฮิวไปฮิวไปโอเค เฮ้ย โอ้แฮมสเตอร์รอบนี้แฮมสเตอร์แบกครับสุดยอด โอเคมามามา ไม่ไหวเมื่อไหร่บอกมาเดี๋ยวดึงกลับให้ เลยครับ
Better.
อยู่สู้อยู่สู้สู้ได้สู้ได้สู้ได้เยอะเฮ้ย สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ไปเลยครับนั่นแหละ โฟกัสฮิวโฟกัสฮิวโฟกัสฮิว อะไรเพื่อนสวย อันนี้อะไรกันเนี่ย
Time to spring.
สวัสดีเพื่อน โอเคเล่นกันหน้าบ้านหน้าช่อง
Can't have it getting worse.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมเราโหดไปหรือเปล่า เกือบดึงแล้วเมื่อกี้ ดึงกลับมาก่อน
Safety in numbers.
โอเค I'm with you ได้เลยเพื่อน ultimate เรามาละ กด My field deploy ตายมากสวย โอเค
Something for the state.
ได้ปะได้ปะได้ปะฮิวก่อน แล้วผมจะฮิวยังไงล่ะอือหือ โอ้โหกะว่าจะไปเอาซะหน่อยไม่ไหวกูบ้ากลับมันก่อนดีกว่าฮะ ไม่น่าหิวเลยดูเป็นคนหิวหิวนะ จริงๆเรื่องตัวนี้มันมันไม่เหมือนแบบถ้าเทียบกับอย่างมอยล่าก็ได้มอยล่าจะคิวได้
สงสัยต้องลองวิธีอื่นละ
มอยล่ามีโอกาสได้คิวมากกว่าถ้าเทียบกันนะแต่ยังแบบ พี่บัวของเรานี่คือแบบเข้าไปนี่ถ้าแบบศัตรูแบบไม่ใช่ตัวแบบที่สวนเรามาได้จริงก็เข้าได้ถ้าแบบเป็น support เนี้ยยังพอสู้ได้ถ้าแบบอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยไม่ต้องหวังเลย ชีวิตปอชีวะปกป้องชีวิตเหมือนกันมา ไปเลยเพื่อนแล้วคิซุเนรัต เย้ยเอาไฮนูนมา Killing the area ไปได้ไหมได้อยู่อ่ะได้อยู่ครับ ไปครับฝั่งนู้นก็ดึงเราก็ฮิวมาดิเราก็ยังฮิวสู้อยู่ overtime มา
Ah,
ไปไปไป
a familiar sting of failure.
มาฟิลโหอันนี้เราเก่งมากเลยอะ
ล่องไปกับสายลม
ล่องไปกับสายลมผมต้องยึดหรือเปล่าผมต้องยึดหรือเปล่าเราได้เลยปะเนี่ย โอ้ได้เลยว่ะสุดยอด ถ้าเป็น support เราก็ผมว่าเน้นฮิวดีกว่าตอนนี้ไม่ไม่ยิงละ <laughs> ไปครับลุยกันต่อถ้าทีมเราดีอย่างนี้เราก็ฮิวดีครับไม่ต้องโยนต้องยิงแล้วนะโอเค มันก็ต้องยิงบ้างสลับกันจะไม่ไม่ยิงเลยมันก็ก็เกินไป อ่าเกินไปนะครับ เอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน อ่ะ ไหนมันต้องฮิวบ้างนะจะต้องจะเปล่า ดึงกันมาก่อน
Come here, will you?
ดึงกันมาก่อน โอเค ดึงก่อนฮึบโดดมาแล้วไม่น่ารอดสภาพนี้ โอเค ไม่น่ารอดจริงๆถอยมันถอยแล้วก็ไม่รอดครับ แต่พอมาเล่นจริงแล้วเราก็ไม่ได้ฮิวน้อยนะ
ฉลาดกันนักนะ เอ๊ะ หรือเราโง่เอง
จริงเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ฮิวตลอดอะ
ล่องไปกับสายลม
เออ เย้ยฮิวก่อน นั่นแหละ ยิงมาก่อนยิงมาก่อน แล้วดูมาไปแล้วดูเราไปแล้ว แล้วจะ ฮิวยังไงอะ เบอร์โดนดึงหรือเปล่า สู้ไหวป่ะถ้าโอ้ยเอาว่ะ เอากดผิด โทษทีเพื่อนจะกดที่ <laughs>
Windborne.
โอเคโอเคโอเคอ่าอย่างน้อยก็ฆ่าได้เมื่อกี้ฆ่าได้
There, an enemy.
ฆ่ามันเพื่อนนั่นแหละ สวยสวยเมื่อกี้ คอนเทนต์คอนเทนต์ <laughs> เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้เพื่อนตายเลยนะทุกคน
From life.
อันที่เป็นสวยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ฮะแต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้เหมือนจะยิงไปแล้วปะ ฮิวก่อน สวย โฟกัสฮิวก่อนโฟกัสฮิวก่อน Incoming ไปอย่างนี้ เอาให้ตายเพื่อนนั่นแหละสวย
Bounding forth.
ฮิวไป ใครดึงกลับมาก่อน
Safety in numbers.
อืมเอาเพื่อนบอกกำลังจะยืนกันเลย เราก็เป็นคนดีเราก็ดึงมาก่อน group up ไง โอเคมา
Enemy here!
เมดเรามีผมว่าไปดึงแคสซิดี้ไหม
Firelight.
ไม่น่าจะได้ละ แล้วเพื่อนเราไปโล่แตกอย่างนี้ เออ เย้ยอ้าวไม่รอด cooldown อยู่ด้วยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมมีแดดนะผมก็ไม่ก็รอดแล้วล่ะแต่เมื่อกี้ cooldown อยู่ฮะ วิหนึ่งพอดี โอเคกูเป้ากันใหม่
In the flow.
ไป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 ฮิวก่อนฮิวก่อนดิเมจมีไหมไม่ได้ใช้เลย ยิงไปก่อน
A touch of regret.
ได้เพื่อนเพื่อนลุยไปแล้วแล้วสวยมากมันเก็บเราไปหนึ่ง Rally to me มาแล้ว พร้อมที่จะลุยมา Light Protect Light ไปเลย Rally เหมือนกันด้วย โอ้โหยังไงเอา เอามีคนตกข้างล่าง เออ สวยอยู่
Irrepressible. My tree's gone.
ดึงมา โอเค จะให้ไปลุยมันนี่แหละเพื่อนนั่นแหละฮะสุดยอด ฮิวสวย โอเค ฮิว ฮิวโอ้โหโดนหมดเลยวะเฮ้ย กลับมาก่อนเพื่อน
That should do it.
เออชาร์จก่อน บ๊อบไปแล้วด้วยดึงกลับมา รอดพอดี ไม่งั้นน่าตายไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับ ชาร์จเต็ม เออ ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่เพื่อน ฮึบ สู้มันนั่นแหละเซฟไปแบบสวยๆ โอ้โหสุดยอด ได้อยู่ อ่ะเอา อ๋อคือชนะแน่นอนใช่ไหมเลยโดดโดดเล่นเหรอ เหรอ ทีมไปก่อนครับ ทีมไปก่อน เชื่อมั่นในทีมเชื่อมั่นในทีม ดึงมาโอ้เกือบไปแล้ว เออชนะแน่นอนเออชนะจริงว่ะ เออสุดยอดว่ะฮิวไปห้าพันเจ็ดเออเราก็ฮิวเยอะเหมือนกันเนาะเออใครว่าตัวนี้ฮิวไม่เยอะครับจริงฮิวเยอะเลย very good ครับ สุดยอด โอเคผมก็มานี้ละกันครับสำหรับ Lifeweaver นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่แหมผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนน่าจะจัดอาวุธทองจากกับเขาเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่าสนุกนะแล้วมันก็ฮิวแรงจริงแค่ว่า มันอาจจะต้องแบบใช้ skill ตลอด แล้วก็ ดูเกมให้เป็นต้องตลอดนะครับ ว่าเอ้ยใครจะตายใครจะรอดหรือว่าใช้ดึงช่วยเพื่อนหรือใช้ดึงมา protect ตัวเอง อะไรต่างๆต้องสื่อสารกันเยอะๆนะครับ ซึ่งเราก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกนะครับพอมาเล่นจริงๆแล้วผมว่าสนุกมากตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะอยู่ใน meta ในการแข่งขันเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ความคิดผมนะเอออ่าโอเค วันนี้มานี้ละกันครับอวดอาวุธทองครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ